ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่เขามาเบิ่งเด้อครับมื้อนี้ก็ น้ำท่ามขึ้นนะครับน้ำท่ามอยู่บ้านหนองขอนแก่นนะครับ นี่ครับจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับ พี่น้อง
รวมกล้วยพะเยอดเลยว่า
นี่ครับปลาซิว
เจ้าเอากระจอกตึกเอาเนาะ
ครับ
เจ้าเอากระจอกตักเอาไหม
นี่แหละพี่น้อง
มีขายอยู่บ่ ขอเอาแน่
<laughs> นี่แหละครับยามน้ำท่ามขึ้นก็สิมาตึกสะดุ้งจั่งซี้ล่ะครับพุ่นน่ะน้ำเพิ่นก็สิไหลมาแต่ทางพุ่นนะ
เอ้าอยู่พุ่น โหกำลังครัวที่เขาถูก
เบิ่ง
มีปีกอยู่พุ่น
ไป
ได้อยู่บ่ยี่ปีก
ไปขาย
ไปบีบไปได้เดี๋ยวแกสวมไปเด้อ
เออเออว่าเอาเจ้าบาท
อยู่อะไรเจ้าบาท รถอะไรเจ้าบาทผู้ใดเอิ้นมาถาม
ตุนตุน
เอาผู้ใดจะปิ้งอยู่นี่มันตุ้นบ่ค่ะ
โอ้ยแฝดตุนน่ะนั่น
โอ้บอกเออแต่กล้องมึงว่ามันตัวปิ้งปลาตัวคุณอยู่มาตอบเอื้อยเอื้อยว่า
เออ แฝดตุน
แปดตุ้น
เอาไปจะซื้อที่ปิ้งแล้วอ่ะ
นวลจะซื้อที่ปิ้งแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องพิธีบ้านเฮาเนาะ ยามฝนตกแห้งๆก็มาหาตึก ปลายามน้ำท่ามมันขึ้นนะครับ พี่น้องทางนี้ก็สิมีน้ำท่าม น้ำห้วยเพิ่นขึ้นนะครับ นี่ล่ะอาชีพบ้านเฮาเนาะอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตึกสะดุ้งนะครับ พี่น้อง มัน โอ้ปลา ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง อันนี้เป็นสะดุ้งน้อยเนาะครับเพิ่นก็สิตึกปลาซิวเด้อครับนี่ไอ้ปลาซิวนี่ นี่สะดุ้งปลาซิว
ลูกมองอ่าง โอ้
นี่ครับถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่งนำเพิ่น
มันจะจ้ารอบเลย
<laughs> มาหลายรอบแล้วเนาะ
เออมันก็จะไปห่วงลำห่วง
โอ้โดดแล้วพี่น้อง
สันกันตึกว่าสันจนพ่อเลยอ่ะป้า
โดดลง
โอ้ มันก็ลืมบ้านลืมผัวลืม
นี่ครับมันเป็นทอครับพี่น้อง
ครอบครัวแล้ว คือฟัน
มีทอ
อ่า ทำเมื่อเดี๋ยวเขาไม่ได้ตัวใหญ่เออตัวใหญ่
โอ้ก็เดี๋ยวได้ใบใหญ่
ไอ้เล็ก ไอ้เล็กในแยงนี่มีหยังครับนี่ขอเบิ่งได้บ่ปลาอิหยังครับ โอ้ครับพู้นน่ะ เต็มแยงเลยครับพี่น้อง ได้อย่างหลายเป็นปลาอิหยังไงเล็กอันนี้ เป็นปลาขาว ปลาขาวปลาหยังก่อน ปลาชีลาม คุยลาม โอ้ขี่กัน <laughs> มันเอิ้นปลาอิหยังเนี่ยเดี๋ยว อ๋อปลาขาวซอย ปลาขาวซอย บางพื้นที่มันก็เอิ้นบ่คือกันเนาะครับ นี่ นี่ก็มือใหม่นะครับนี่ก็ได้ หัดตึกคือกันนะครับพ่อบ้านพ่อบ้านใจกล้า ให้แม่บ้านย่างปลาพ่อบ้านตึกสะดุ้งนะครับตอนนี้ นี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมบาด
เออได้ปลาเสื่อมแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้องปลาเสื่อมใหญ่
เออปลาเสื่อมใหญ่ครับนี่
โอ้แม่ไข่อย่างดี
นี่ครับ
โอ
เยี่ยมภาพภาพเลยครับ
้ ปิ้ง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 
ปิ้งบ่ครับรุ่นนี้
มันผักผักปิ้ง
โอ้ปลานี่บ่มีเกล็ดแม่นบ่ครับปลานี่
โอ้ปลาหนังเนี่ย
อ๋อ
ปลาหนังปลาหนัง
อืมสิไข่พร้อมแม่นบ่อ้นเนี่ย
ไข่ไข่ไข่
โอ้ท้องมันไข่ๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับนั่นเพิ่นก็เฮ็ดตรงไว้นะครับปลามันก็สิเข้าตรงนำ เป็นตามันคือหยังนี่พี่น้องยามเห็นปลาหลายๆ นี่พี่น้องปลาปลาที่ได้เนาะที่เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนำนะครับ นี่นะครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันมันมันมีปลาอิหยังแหน่จั่งใดซั้นเดะ
ปลาคุยลามปลาหน้าบาน
ปลาคุยลามว่าซั้นครับทางนี้เขาสิเอิ้นนี่ครับ
ปลากุ้มพอจ้ะ
ปลาธรรมชาติครับปลาน้ำห้วยน้ำหนองเรานี่ครับ
ไม่ได้แย่ สองสิบบาทก็ได้
อันนี้ขายขายจั่งใดตุ่น
โลละสามสิบบาท
โลโลละสามสิบบาทเด้อครับปลานี่นี่ครับ
กินข้าวนำกันเด้อเขา
ครับ
ขอลงไปอัน
โลละสามสิบบาทเด้อครับปลา นี่เด้อครับเสื่อมตัวหนึ่งเพิ่นได้อีกแล้วครับนั่น
ไม่เอามาให้ร้านใช้ปิ้งแม่ร้านใช้ปิ้ง
ครับผม นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปิ้งปลาเด้อพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชาวบ้านเนาะเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับบ่ได้อยู่ในเมืองในหยังเนาะ อยู่ตามทุ่งตามท่า ตึกหน้าท่อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามไว้เด้อเดี๋ยวมีคลิปใหม่คลิปดีๆจั่งใดก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งไปเห็นอิหยังดีๆผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อู้พี่น้องเบิ่งปลาเด้อ ข้างในมันครับเพิ่นบอกว่า ในตรงเพิ่นนะครับ โอ้ยโดดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งเพิ่นยกอีกนะพี่น้อง โลสามสิบบาทถูกแฮงเนาะพี่น้องเนาะถูกบ่ เห็นบ่ ตึกเอาตึกเอาครับ เอ้อผมบ่ได้เอาวิ่งมาให้ครับบัดนี้ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อผมเอาให้ นี่นะครับ กินอยู่ข้างๆเลยครับทั้งข้างกับตึกเลยครับตึกก็อยู่นี่เอาได้ปลามาเราก็เอามาเฮ็ดกินนี่เลยนะครับ
คลิปยาว
<laughs> สิบนาทีเอาอั่นว่าเฮ็ดคลิปสิบนาทีครับ
โอ้กล้องคือแจ้ง
อืม <laughs> ครับ อ่าเล็ก ครับผมจั่งใดก็ฝากติดตามไว้เด้อครับโอเคครับสวัสดีครับ